ครับ
สถานที่ไหนที่เรารู้สึกแบบโรแมนติกที่สุดสำหรับเรา ที่ต่างประเทศหรือว่าที่ประเทศไทยก็ได้ อย่าบอกว่าวัดโพนะลูก วัดโพพี่จิ๊บนะเออต่างประเทศดีกว่า ที่หนูไปรู้สึกบรรยากาศมันโรแมนติกอะที่ไหนคะน้องวอ ก็น้องหยินก็โปรยโปรยไปให้หนูให้หนูตอบน้องวอครับ ที่ไหนครับ
ที่ไหนที่ไปแล้วโรแมนติกที่สุด
ใช่สำหรับเราทั้งสองท่านอะรู้สึกแบบเฮ้ยบรรยากาศดีโรแมนติกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นที่นี่
โอ้
ครับ
หนูโยนมาแบบนี้นี่นะ
นะฮะ
เอาจริงเหรอ ที่นี่คือที่นี่ ที่นี่คือตรงนี้เหรอคะ
จริงๆ เพราะว่าคือได้อยู่กับทุกคนแล้วมันรู้สึกว่ามันอบอุ่นไง
ปาวอกลับมาแล้วนะวอกลับมาแล้วโอเค
ครับ
กลับมาแล้วทีนี้จะบอกว่าที่นี่ไหมครับ
รอด
ของหนูที่นี่ไหม
จริงครับทุกประการเลย
โอเค ก็คือเราอยู่ที่ไหนแล้วก็มีความสุขโรแมนติกในทุกที่ อ่า ประมาณนี้